สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญชวนคนไทยจุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน จัดงานแถลงข่าว ปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระปิยมหาราช พระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีศาสตราจารย์ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาคนที่ สามสิบสาม และนายณัฐพลรังสิตพล ประธานคณะกรรมการดำเนินงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมแถลง ณ สมาคมนิสิตเก่าจุฬา ถนนพญาไท เขตปทุมวันกรุงเทพ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังคงสืบสานพระราชปณิธานด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และน้อมนำเป็นแนวทางในการวางยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนจุฬาไว้ สาม ด้าน ได้แก่ Future Leaders ผู้นำแห่งอนาคต Impactful Research and Innovation งานวิจัยและนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคม และ Sustainability การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน
พี่น้องชาวจุฬาทุกคนเราทราบดีนะฮะว่า สมเด็จรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็ถือเป็นผู้กำเนิดจุฬานะครับแล้วก็ เพราะนั้นคุณูปการที่ท่านมีต่อจุฬาเนี่ย ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยก็ซาบซึ้งดีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองอย่างที่ท่านอาจารย์ประดิษฐ์ได้พูดไว้ว่าสำหรับประเทศชาติเองนะครับ ด้วยสายพระเนตรที่กว้างไกลเนี่ย ท่านทรงได้วางรากฐาน ให้กับประเทศในหลายๆด้านนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ทุกปีนะครับก็จะถือเป็นกิจกรรมสำคัญนะฮะของสมาคม ที่จะทำร่วมกับทางมหาลัยร่วมกับนิสิตด้วยปัจจุบันด้วยนะในการที่จะ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ห้าที่มีต่อจุฬาที่มีต่อประเทศ ซึ่ง มันจัดได้ทุกปีฮะเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำไว้เนี่ย มัน เล่าเท่าไหร่ก็แทบจะไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกปีนะฮะก็ถือเป็นกิจกรรมหลักอันหนึ่งเลยล่ะของสมาคมที่จะต้องจัดงานปิยราชานุสรณ์นะครับ
จุฬายังตั้งเป้าหมายเป็นมหาวิทยาลัยที่ปลอดก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ผ่าน ห้า กลยุทธ์ ประกอบด้วย Energy Transition ปัจจุบันมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาของอาคารกว่า สามสิบ แห่งในมหาวิทยาลัย Improving Energy System Resilience ติดตั้งระบบบริหารจัดการพลังงานในอาคารอัจฉริยะ Creating Green Growth พื้นที่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่สีเขียว มีการสำรวจและประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และทำ carbon footprint Lifestyle Transition รณรงค์ให้นิสิตและบุคลากรใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในมหาวิทยาลัย โครงการจุฬา Zero Waste ดูแลจัดการเรื่องขยะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง และ Social Transition Social Support System กับกิจกรรมจุฬา เอส ดี จี Beyond Leading Change เสริมสร้างทักษะและองค์ความรู้ทางด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับบุคลากรจุฬา
ก็จะเป็นธีมของการจุดพลังเพื่อโลกยั่งยืน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านได้นำกาลเวลามาเป็นระยะเวลายาวนาน ท่านได้ทำในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่มุ่งไปสู่ความยั่งยืนตั้งแต่ความว่าความยั่งยืนยังไม่เป็นสิ่งที่คนเรารู้จักกัน ซึ่งในในธีมปีนี้เองเราก็จะนำเรื่องนี้มาเป็นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะในแง่ของประเทศไทยเองนะปัจจุบันเนี่ยเรื่องของความยั่งยืนก็สำคัญมาก แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยที่จะต้องทำทุกอย่างให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน ซึ่งก็จะมีทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับที่ต้องดูแลเรื่องของ carbon footprint water footprint carbon neutrality แล้วก็เรื่องของ มลพิษต่างๆที่ที่ต้องดูแลร่วมกัน ซึ่งก็พวกเราชาวจุฬาทุกคนก็อยู่ในในทุกสายงานทั้งราชการทั้งเอกชน แล้วก็แล้วก็ภาคการศึกษาที่สามารถที่จะเดินไปตรงนี้ได้
นอกจากนี้ งานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังถือเป็นโอกาสอันดีที่เชิญชวนชาวจุฬาทั้งนิสิตเก่า นิสิตปัจจุบัน และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันสมทบทุน จุฬาสงเคราะห์ และทุนอาหารกลางวัน ให้กับนิสิตที่มีความประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมถึงโครงการเลือดชมพู ซี ยู Blood เติมเลือดใหม่ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือด ที่เชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตแก่สภากาชาดไทย ไม่ให้ขาดเลือดตลอดทั้งปี โดยมีเป้าหมายสำหรับยอดผู้บริจาคจำนวน สี่พัน คน เป็นรายใหม่ไม่น้อยกว่า แปดร้อย คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวจุฬานะฮะที่เราเป็นหลัก อยู่ในแต่ละส่วนอยู่แล้วของประเทศเนี่ย มาแสดงพลังร่วมกันในวันนั้นนะฮะแสดงความเข้มข้นของเลือดสีชมพูร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ ร่วมกันทำบุญด้วยแล้วก็ รับรองนะอย่างที่ท่านปลัดบอกไว้เนี่ยมาร่วมกิจกรรมแล้วก็จะเห็นอันซีนหลายเรื่องที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับพระองค์ท่าน นะครับ
นอกจากการจัดงานปิยมหาราชานุสรณ์เนี่ยก็จะมีเงินส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือพวกเราพี่น้องชาวจุฬานะครับ ก็จะทำให้ในคนในยุคต่อไปในเจเนอเรชันต่อไปสามารถเติบโตขึ้นมาได้ แล้วก็เป็นหลักอย่างที่พวกเราพี่ๆน้องๆเป็นหลักในแต่ละส่วนอยู่ครับ ก็ขอเชิญชวนครับ
สำหรับกิจกรรมวันปิยมหาราชานุสรณ์นี้ สามารถติดตามรับชมไลฟ์สดได้ทาง Facebook Page Backbone เอ็ม คอท จุฬาลงกรณ์ University และจุฬา Alumni